สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะส่งมอบความสุขให้กับทุกท่านอีกเช่นเคย ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์
และวันนี้ค่ะท่านพระครูปลัดบัณฑิตอินทเมธีแห่งวัดสังกจายกรุงเทพจะมาชวนให้เราท่านปรับทัศนะใหม่ว่าแค่เข้าใจเราก็เข้าใจคนทั้งโลกซึ่งจะเป็นแบบไหนและอย่างไรนั้นไปรับชมกันนะคะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
วันนี้อาตมาภาพได้รับนิมนต์ มาบรรยายธรรมในหัวข้อเรื่องแค่เข้าใจเรา ก็เข้าใจคนทั้งโลก สาเหตุที่หยิบยกเอาหัวข้อนี้มาเนี่ย ก็เพราะว่า โลกเปลี่ยนเร็วนะโยมเนาะ โควิด -19 หรือ โควิด -19 เนี่ยโคโรนาเนี่ยนะ ไวรัสเนี่ยมาทำให้เราเห็นว่า หลักธรรมของพระเจ้าที่บอกว่าอนิจจังไม่เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยปรากฏชัดขึ้น ที่อาตมาอยากจะพูดเรื่องนี้เนี่ยแค่เข้าใจเราก็เข้าใจคนทั้งโลกหมายความว่าถ้าเราอยากจะเข้าใจโลกนี้เนี่ยความเปลี่ยนแปลงของโลกนี้คำว่าโลกเนี่ยหมายถึงเรากับคนอื่นใช่ไหมฮะ เราอยากเข้าใจคนอื่นเราอยากเข้าใจ ธรรมชาติของโลกนี้เนี่ยไม่ต้องไปทำความเข้าใจอะไรเลยคือทำความเข้าใจตัวเราก่อน เพราะมันมีอยู่3คำ ใจตน ใจคน ใจเดียวกัน ใจตนคือใจเรา ใจคนก็คือคนทั่วไปเลยทุกคน สรุปแล้วใจตนใจคนนั้นเป็นใจเดียวกัน เพราะเราเป็นมนุษย์เหมือนกันมีอาการ32เหมือนกันมีอายตนะ6เหมือนกันโยมมีตาไหม โยมมีหูไหม โยมมีจมูกไหม โยมมีลิ้นไหม โยมมีกายไหม โยมมีใจไหม เวลาเห็นโยมรู้สึกชอบรู้สึกเกลียดเหมือนกันกับอาตมาไหม เวลาเห็นอะไรที่ชอบเรารู้สึกชอบไหม เห็นคนที่เราเกลียดรู้สึกเกลียดไหม รู้สึกโกรธไหมอ้าวเหมือนอาตมานี่ตราบใดที่เราเป็นมนุษย์ก็เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นแค่เข้าใจตัวเองก็จะสามารถเข้าใจโลกนี้ได้ก็คือเข้าใจคนอื่นได้ แต่เบื้องต้นก่อนที่จะว่าไปเรื่อยๆก็จะให้คาถาโยมก่อนคาถาให้ เรามีกำลังใจ สิ่งสำคัญคือกำลังใจที่ เราจะ ส่งต่อให้ตัวเองแล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นเอาพนมมือขึ้นเนาะ เอาคาถาเป็นกำลังใจให้ชีวิตเราก่อนนะ ว่าตามพระอาจารย์นะ ล้มหรือลุกอย่าไปทุกข์กับชีวิต ถูกหรือผิดอย่าไปคิดหนีปัญหา ดีหรือแย่อย่าไปแคร์คนนินทา ชมหรือด่าอย่าไปเก็บให้เจ็บใจ เอาเมื่อลงได้นะ ข้อแรก ล้มหรือลุกอย่าไปทุกข์กับชีวิตอันนี้เป็นธรรมะบันดาลใจนะก่อนที่จะบรรยาย ในสถานการณ์ที่เราเผชิญกับโรคร้าย เราเผชิญกับสิ่งที่มันมาแบบเราไม่รู้ตัว คือความทุกข์เนี่ยมันหนีไม่พ้น โยม ถ้าตราบใดเราเกิดมาเป็นมนุษย์ หนีไม่พ้น มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะพระพุทธเจ้าท่านก็บอกให้เราเนี่ยเข้าใจความทุกข์คือเข้าใจเรื่องที่มันเกิดขึ้นว่ามันเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นล้มหรือลุกอย่าไปทุกข์กับชีวิตหมายความว่าชีวิตเราจะล้มบ้างจะประสบความสำเร็จบ้าง ขอให้มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ให้มองว่าความทุกข์มันมา สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หลวงพ่อเจ้าคุณประยุทธ์ท่านว่าไง สุขมีไว้ให้เป็น ทุกข์มีไว้ให้เห็น คำว่าสุขมีไว้ให้เป็นคือเวลาความสุขมาหาเราเนี่ยเราก็รับความสุขไป เป็นสุข โยมทำวัดสวดมนต์โยมมีความสุขไหมจิตโยมสงบไหม เวลาที่โยมสวดมนต์ไหว้พระเพราะฉะนั้นโยมมีความสุขในขณะที่โยมทำอยู่ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สวดมนต์ทำสมาธิเมื่อกี้น่ะโยมรับเอาความสุขไปเต็มๆเลยรับมันเลย มาเลยมาเลยต้อนรับความสุขเลยแต่ทีนี้ถ้าเดินออกจากห้องนี้ไปแล้วความทุกข์มันมากระทบ คนนั้นโทรมา ยืมเงินหน่อย อาจจะเริ่มทุกข์แล้ว คนนั้นโทรมาเอ้าคนนั้นเสียชีวิตเอ้าคนนั้นโทรมา บ้านไฟไหม้เอ้าคนนั้นโทรมาเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทุกข์มีไว้สำหรับ เห็น สุขมีไว้สำหรับเป็นเพราะฉะนั้นขอให้เป็นสุขแต่เวลามีทุกข์มาเป็นไหม ไม่เป็นไม่เป็นทุกข์นะแต่ เห็นทุกข์ นี่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ กล่าวไว้สุขมีไว้สำหรับเป็นทุกข์มีไว้สำหรับเห็นแล้วมันก็จะมาประกอบกันกับอีกประโยคนึง เพราะว่าบางทีเนี่ยพอสุขปุ๊บเราเป็นสุขบางคนเป็นสุขจนประมาทมีไหมโยม สมมุติว่าเราถูกหวยได้เงิน30 ล้าน ถ้าไม่มีสติหมดไหม ไปทำอะไรหมดโยม ก็ใช้ทั่วไป มีมาแล้วอันนี้เราเรียกว่าสุขจนประมาทเพราะนั้นท่านก็เลยมีคำอีกสองคำมาประกบกันไว้คือ อย่าสุขเกินจริง แล้วก็อย่าทุกข์เกินไป เวลาสุขอย่าสุขจนประมาทคืออย่าสุขเกินจริง หมายความว่าถูกหวย100น่ะอย่าดีใจเหมือนถูก100 ล้านโยมนะ โอ้ยถูกหวยดีใจนะ ไปดูลอตเตอรี่เอาซื้อหมดเยอะกว่าถูกอีกนะ อย่าสุขเกินจริงแล้วก็ อย่าทุกข์เกินไปคำว่าอย่าทุกข์เกินไปหมายความว่ายังไงหมายความว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเวลามีความทุกข์มากระทบกับเราเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักฝึกในการปล่อยวาง ความคิด การเอาใจไปยึดโอ้ยเราจะเสียใจมาก เสียใจมาก อาตมายกตัวอย่างง่ายๆก็ได้สมมุตินาฬิกา โยมมีนาฬิกาอยู่2 เรือน เรือนแรกเนี่ย เราซื้อเอง เอาสมมุติอันนี้300 บาท ปรากฏว่า คนที่เรารักเขาเห็นเราชอบเขาก็เลยซื้อมาอีกเรือนหนึ่ง ร้านเดียวกันนั่นแหละสีเดียวกันนั่นแหละราคาเดียวกันนั่นแหละ300 บาทเหมือนกันโยมก็เลยเอามาตั้ง ที่ห้องคู่กันเลย ปรากฏว่าวันหนึ่งมันมีเหตุ โยมนอนละเมอแล้วก็เอามือไปปัดตกโยมคิดว่านาฬิกา2 เรือนนี้เนี่ย เรือนที่ตกแตกเรือนไหนแล้วโยมจะเสียใจมากกว่ากัน คืออันนี้มันอาจจะยังไม่ชัดเนาะแต่เวลาที่ คนหนุ่มคนสาวก็ได้สมมุตินะ แฟนเขาซื้ออะไรให้สักอันหนึ่งแล้วมันหายไปเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่เรามีอยู่ที่เราซื้อเองมันมีอันนึงเขาซื้อให้มีอันนึงเราก็จะมีความรู้สึกเสียใจมากเมื่อสิ่งที่คนที่รักซื้อให้มันหายไปใช่หรือไม่ใช่ อาตมาก็เลยถามว่าในเมื่อซื้อร้านเดียวกันราคาเดียวกันสีเดียวกันเลยทำไมอีกอันหนึ่งมันรู้สึกเสียใจเสียดาย อยากจะได้มันกลับมามากกว่าอีกอันหนึ่งที่เราซื้อมาเอง เราจะเสียใจกับสิ่งที่คนที่เรารักเขาแล้วเขาซื้อให้เรามันจะรู้สึกประทับใจใช่ไหม นั่นแหละเราเรียกว่าเราเอาใจไปยึดกับนาฬิกาเรือนนั้นแล้วเราเอาใจไปยึด โยมเคยได้ยินไหมคำว่าความรักทำให้คนตาบอดอะ ตาบอดจริงๆไหม ตาเราไม่ได้บอดนะตายังปกตินะ แต่เขาอุปมาอุปไมยว่าความรักทำให้คนตาบอดแต่ตาบอดจริงๆไหม ตายังมองเห็นไหมแต่ที่เขาบอกว่าความรักทำให้คนตาบอดเพราะว่าใจบอด ใจบอดเพราะอะไรเพราะความรักที่มันเป็นตัณหามันเป็นราคะ มันเป็น ความหลงมันมาบัง พอมาบังเสร็จปุ๊บความรักที่มันมาบังตาเสร็จปุ๊บมันจะทำให้เรามองเห็นความจริงของความรักเพียงด้านเดียว มันก็เลยมองไม่เห็นอีกด้านหนึ่งคือด้านความพัดภาค เราเรียกว่ามันมาบังเอาไว้อะไรมันมาบัง ความหลง ทั้งความรักลูกหลานความรักแฟนสามีภรรยาพ่อแม่ทุกอย่างนะ พระพุทธเจ้าพูดชัดว่าความรักมันเป็นยางเหนียว มันเอาออกยากมันสลัดยากอาตมาก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังว่าเห็นไหมเราจะรู้สึกเสียดายมากกว่าเพราะเราเอาใจไปยึดไว้กับสิ่งนั้นนี่แหละที่เขามีคำที่อาตมานำเสนอมาสองคำว่าหนึ่งอย่าสุขเกินไปสอง อย่าทุกข์เกินจริงตอนโยมเป็นเด็กเคยหัดปั่นจักรยานไหม เคยล้มไหม เข่าถลอกไหม ศอกถลอกไหม ร้องไห้ไหม วิ่งไปหาใคร แม่ทำยังไง พอแม่ตีจักรยานเสร็จเราก็จะขี้อ้อนเราก็จะไปกอดแม่แล้วเราก็จะบอกว่าหนูไม่ขับแล้วนะหมูไม่เอาแล้วหนูไม่ปั่นจักรยานแล้ว ได้ถึง3 วันไหมโยม เอาอีกไหม เอาอีกอาตมากำลังจะอธิบายว่าวันนี้เราโตขึ้นมาแล้วโยมอาจจะกำลังเผชิญกับความทุกข์ในเรื่องของหนี้สินเรื่องของธุรกิจเรื่องของชีวิตเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของความรักสามีภรรยาเพื่อนร่วมงานภาระงานหน้าที่การงานชีวิตของโยมให้เรานึกถึงตอนเราเป็นเด็ก เด็กที่ปั่นจักรยานคนนั้นเนี่ยคนที่นั่งอยู่ที่นี่แหละเมื่อ30ปีที่แล้ว20ปีที่แล้ว40ปีที่แล้วเด็กคนนั้นไม่ยอมแพ้ ต่อความเจ็บปวดหรือความล้มเหลว เด็กคนนั้นคือใคร แสดงว่าเราเป็นนักสู้หรือเป็นคนยอมพ่ายแพ้มาตั้งแต่เด็ก นักสู้ นะอันนี้ก็ให้กำลังใจโยมว่าเรามีเลือดนักสู้ มาตั้งแต่เราเป็นเด็ก เพราะเราล้มแต่เราก็ลุกแล้วมาปั่นจักรยานแต่มาเชื่ออย่างนั้น ทีนี้ปัญหาเนี่ยมันเข้ามามันอยู่ที่ท่าทีของเรา ท่าทีของเราเป็นท่าทียังไงก็ใครเป็นครูของเราล่ะ พ่อแม่ ในนามชาวพุทธใครเป็นครูของเรา พระพุทธเจ้า ฉะนั้นเวลาความทุกข์มากระทบเราก็ต้องเรียนรู้จากครูของเราก็คือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านมีปัญหาไหมโยม มีคนปองร้ายไหม มีคนให้ร้ายไหม มีคนนินทาท่านไหม มีคนทำร้ายถึงเอาชีวิตท่านมีไหม แล้วท่านทำยังไง ท่านมีท่าทีอย่างไรนั่นแหละคือคำตอบว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนเมื่อเจอความทุกข์หรือปัญหา เอายกตัวอย่างอันแรก เราโดนมากเลยโดนนินทาโดนว่าร้าย โดนด่า นางมาคันธิยาจ้างคนวันละ10 คน มาด่าพระพุทธเจ้าตอนบิณฑบาต สมณะหัวโล้น สมณะขอข้าวเขากิน สมณะไม่ได้ผุดได้เกิดเดินตามด่า โอ้เนี่ยอาตมาอายเหมือนกันนะโยมนะ พอเราเดินบิณฑบาตคนเยอะนะ แล้วมีคนมาเดินตามด่าเราเน่ะ ทุกวันอ่ะวันละ10 คน ด่าเสียให้หายเลย จนพระอานนท์ทนไม่ไหวนะพระอานนท์บอกว่าหนีเถอะพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าท่านถามว่าอานนท์จะให้เราหนีไปไหนล่ะ ก็เขาด่าอยู่สีลมเราก็หนีไปบางกอกใหญ่ พระพุทธเจ้าท่านถามว่าเอาแล้วถ้าเขาตามไปด่าที่บางกอกใหญ่อ่ะ ก็หนีไปดอนเมืองว่างั้นนะเอาให้ไกลเลย แล้วถ้าเขาตามไปด่าที่ดอนเมืองอ่ะก็หนีไปนนทบุรีเลยนะ พระเจ้าท่านก็สรุปให้พระอานนท์ฟังว่าเหตุเกิดที่ไหน ก็ดับมันตรงนั้นแหละอย่าไปหนี ถ้าหนีเนี่ยหนีตลอดชีวิตใช่ไหมโยม ก็เขาด่าอยู่สีลมก็ต้องหนีไปนู่นนนทบุรีนู่นน่ะเดี๋ยวเขาตามไปด่าก็ต้องหนีอีกถ้าหนีปัญหาหนีทั้งชีวิตแต่ถ้าเผชิญกับปัญหาและแก้ปัญหาปัญหาจบไหม จบแน่นอน พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่โกรธ ไม่โกรธหมายถึงว่าเวลามีใครมาด่าท่านว่าสมณะหัวโล้น ก็มันโล้นจริงๆจริงไหมโยม จริง สมณะไม่ได้ผุดได้เกิด ท่านก็สาธุเป็นความปรารถนาของเราเลย มันด่าถูกคำซะด้วยสิโยม ด่าไม่ให้ผุดให้เกิดก็ท่านไม่ต้องการเกิดอยู่แล้วแต่ต้องการ ดับทุกข์ให้มันได้อยู่แล้วนะ สมณะขอเขากิน จริงไหมโยม จริงเอาก็เดินบิณฑบาตก็ขอโยมทุกเช้า แต่การขอนี่เป็นการขอแบบไม่ได้บังคับใช่ไหมโยม พระบิณฑบาตท่านไปบังคับโยมไหมอ่ะ โยมมีศรัทธาอะไรโยมก็ใส่อันนั้นนี่ ท่านสามารถจัดการปัญหาจากคนด่าโดยที่ไม่ตอบโต้ จบนะภายใน7 วัน นี่คือต้นแบบครูของเราที่แก้ปัญหา เอาง่ายๆหน่อยทีนี้เรื่องผู้หญิง พระพุทธเจ้าก็โดนเหมือนกันใคร นางจินจมาวิกา ถูกการว่าจ้างจากเดรัจฉีซึ่งสร้างที่อยู่อาศัยติดกับวัดเชตวันนั่นแหละ นางมาคันธิยาก็จะมากล่าวตู่พระพุทธเจ้าผู้หญิง แกทำยังไง แกก็มีเขาเรียกว่ามีวิธีการ8 โมงเช้า เขาถือบินโตเข้าวัด นางจินจมาวิกาเดินออกจากวัดเธอก็ดึงเสื้อให้มันยับยับหน่อย ผมให้มันยุ่งๆหน่อย เดินออกจากวัดก็สวนใช่ไหมสวนทางกับคนไปวัด ทีนี้ตอนบ่ายทีนี้ พอตอนบ่ายคนเดินออกจากวัดเพราะว่าเขาฟังเทศเสร็จตอนบ่าย นางก็เดินเข้าไปในวัดสวนทางแต่งตัวสวย ทำอย่างนี้อยู่หลายวันหลายเดือนอาตมาถามว่าถ้าโยมเป็นโยมที่ไปวัดทุกวันและเห็นแบบนี้ทุกวัน โยมเริ่มระแคะระคายสงสัยไหม เอาความจริงเลยโยม สงสัยไหม สงสัย ปรากฏพอได้ที่ปุ๊บวันหนึ่ง เอาละคนเริ่มเชื่อเราแล้วนางจินจามาวิกาอุ้มท้องไปเลย ชี้หน้าพระพุทธเจ้าที่กำลังเทศอยู่ว่า ท่านสิทธัตถะ อย่ามัวมาแต่สอนคนอื่นเลยทำไมท่านไม่สอนตัวเองบ้าง ท่านมารับผิดชอบลูกในท้องของฉันเถิด โยมที่นั่งอยู่ในนั้นนี่ฟังแล้วตกใจเลย เพราะว่าเชื่อไปครึ่งหนึ่งแล้วเห็นนางคนนี้เข้าออกวัดเป็นประจำเลย พระพุทธเจ้าไม่โวยวาย ไม่ด่า ไม่ว่า แต่พระพุทธเจ้าท่านพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าขณะที่คนนั่งเต็มนี่นะทั้งพระทั้งโยมว่าดูก่อนจินจมาวิกา เรื่องนี้มีแต่เรากับเธอเท่านั้นที่รู้ ปรากฏทำให้คนสงสัยขึ้นไปอีกนะ โอ้ยทำยังไงเนี่ย เพราะว่าคนเราส่วนมากเราไม่ได้ใช้เหตุผล เราไม่ได้พิจารณาไต่ตองส่วนมากเราจะเชื่อทันที โยมคิดดู นี่คนเชื่อไปแล้วเนี่ยทำไง ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็จะแก้ยังไงล่ะ โยมที่นั่งอยู่ที่นั่นก็ช่วยกันแก้เธออยู่ไหน วันนั้นเธอมาตอนไหนเธอไปอยู่กับพระตถาคตตอนไหนนางรู้หมดเพราะนางสอดส่องอยู่ คนช่วยสอบทานก็เริ่มหวั่นไหวแล้วเอ๊ะหรือพระพุทธเจ้าท่านทำจริงๆ ผ่านไปเวลาผ่านไปชั่วโมงสองชั่วโมงโยมมัน แม่ ไอ้กฎแห่งกรรมนี่มันก็ช้าเนาะ สอบสวนกันไปสอบสวนกันมาไม่ได้ท่าสักทีเทวดาร้อนไม่ไหวต้องช่วยพระพุทธเจ้าแล้ว เทวดาก็เลยแปลงเป็นหนู มากัดเชือก ที่นางผูกท้องไว้เนี่ย เอาผ้าใส่เอาของใส่ ผ้าก็เลยหล่นปุ๊บ คนก็เลยรู้ นี่ต้องขอบใจหนูตัวนั้นนะโยมนะ เพราะฉะนั้นเวลามีความทุกข์เข้ามากระทบ พระพุทธเจ้าจัดการแบบนี้ จัดการแบบไหนจัดการด้วยความมีสติพวกเราก็เหมือนกัน เวลามีความทุกข์เข้ามาก็จัดการด้วยความมีสตินะเอ้า ล้มหรือลุกอย่าไปทุกข์กับชีวิตถูกหรือผิดอย่าไปคิดหนีปัญหา ดีหรือแย่อย่าไปแคร์คนนินทา เราอย่าให้เสียงคำพูดของใครบางคนมาทำลาย ความตั้งใจของเรา อย่าใส่ใจกับคำพูดจนไม่เหลือความเป็นตัวตนของเรา โยมจะดีเพราะคำนินทาของคนอื่นหรือโยมจะดีเพราะการกระทำของโยม เขามาบอกว่าเธอเป็นคนไม่ดี เราเป็นคนไม่ดีตามที่เขาว่าไหม ไม่เป็น เราก็ เป็นคนดีหรือไม่ดีตามที่เราทำเพราะฉะนั้น ฟังได้เสียงคนด่าคนว่าคนนินทาแต่อย่าให้มันทำลายความตั้งใจของเรา มีนิทานเซนเรื่องหนึ่ง นักกีฬากบ มาแข่งขันปีนต้นเสาให้สูง กบไทยกบญี่ปุ่นกบเขมรกบลาวกบจีนกบอเมริกากบเยอรมันกบสวิตเซอร์แลนด์กบสารพัดกบปรากฏว่ากบไทยเนี่ยตัวเล็กที่สุด ก็ได้ที่ท้ายๆกบจีนขึ้นก่อน พอได้ครึ่งหนึ่งครึ่งเสาท่านละปีนเสาได้ครึ่งเสา ไอ้กบที่มาเชียร์เนี่ย บอกเฮ้ยลงมา การแข่งขันรอบที่แล้วเนี่ยขึ้นถึงตรงนี้แหละตกมาตายหลายตัวเลยว่างั้น ไอ้กบจีนก็ลงเลยกลัวตาย กบอเมริกาก็ขึ้น ไปถึงตรงนั้นแหละไอ้ครึ่งหนึ่งนั่นแหละ ไอ้กองเชียร์กบทั้งหลายนี่ก็บอกลงมา ครั้งที่แล้วเนี่ยตายไปเมื่อไหร่ ทุกประเทศลงมาหมดนักกีฬากบ ปรากฏกบไทยตัวเล็กๆโยมมากันสองตัว อีกตัวหนึ่งมาเป็นเพื่อนอีกตัวหนึ่งมาแข่ง ไอ้กบไทยตัวเล็กปีนเสาไปได้ครึ่งหนึ่งตรงที่เขาลงมากันนี่แหละ กบทั้งหลายก็บอกลงมา ประเทศอื่นเนี่ยกบเขาตัวใหญ่ กบเขาแข็งแรงเขายังขึ้นไปไม่ได้เลยกบไทยตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็ตกลงมาตายหรอกลงมาต่างคนต่างบอกลงมาลงมา ปรากฏยิ่งพูดกบไทยยิ่งปีนยิ่งพูดกบไทยยิ่งปีนหันมาดูยิ่งปีนหันมาดูยิ่งปีน ปรากฏว่ากบไทยสูงสุดเลยชนะเลิศ พอสูงสุดปุ๊บไอ้กบไทยก็ลงมาปรากฏนักข่าวกบก็ไปสัมภาษณ์โยม ทำไมคุณมีความสามารถขึ้นไปสูงสุดเลย ถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบไอ้กบตัวเนี้ยปรากฏว่าไอ้เพื่อนกบนี่แหละก็เลยเดินมาข้างๆบอกว่าเพื่อนผมตอบไม่ได้หรอกครับเพื่อนผมหูหนวกว่างั้น สรุปไอ้กบไทยที่ชนะไม่ใช่เพราะว่าไม่กลัวนะโยมหูมันหนวก ขณะที่เขาบอกว่าเฮ้ยลงมามันนึกว่าเอ้ยขึ้นไป นี่ละโยม เพราะฉะนั้นอย่าเอาเสียงคำพูดคำนินทาของใครมาทำร้ายความตั้งใจดีของเรา ฟังได้ ถ้ามันถูกเอามาเตือนตัวเองได้ แต่ถ้ามันไร้สาระในคำพูดของคนคนนั้นทำตัวเหมือนกบตัวนี้ ไม่ใส่ใจ แล้วก็ไปสู่ความตั้งใจหรือจุดหมายของเราให้ได้นะ
เช้าวันพรุ่งนี้ท่านพระครูยังมีสิ่งน่าคิดมาให้เราท่านได้พินิจพิจารณากันต่ออย่างแน่นอน แต่ตอนนี้นะคะเราไปติดตามสิ่งที่น่าสนใจจากน้องเป็นหนึ่งกันบ้างดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งมีแคปชั่นดีๆจากหนังสือทำให้ไม่ทุกข์มาฝากกันดังนี้ค่ะ ชีวิตมีหลายแบบ เราเลือกแบบที่เหมาะกับเรา แบบที่เรียบง่าย แบบที่ไม่เบียดเบียนใคร แบบที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง แบบที่เราพอใจ เมื่อเราพอใจ เราก็สุขใจ การมีศีลธรรมประจำใจ จะทำให้เราพ้นจากความทุกข์ ไม่ก่อความเดือดร้อนเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ถ้าเรารู้จักความสุขที่แท้จริง มีชีวิตอยู่กับความสุขที่แท้จริงได้ ก็ถือว่าชีวิตนี้มีกำไร คุ้มค่าที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา การที่เราฝึกใจให้มีความสงบผ่องใส เบิกบาน มีรอยยิ้มอยู่เสมอ ถือเป็นอุบายวิธีที่จะทำให้เรามีความสุขใจ และสามารถรับมือกับสถานการณ์เลวร้ายต่างๆได้เป็นอย่างดี สรรพสิ่งในโลกมันเป็นอยู่ของมันอย่างนั้นเอง ไม่มีอะไรน่าเกลียด ไม่มีอะไรน่ารัก ไม่มีอะไรน่ากลัว นอกจากใจเราไปคิดเอาเอง ความสุขกับความทุกข์นั้นอยู่ที่ใจ ถ้าใจไปยึดถือ ก็มีความทุกข์ตลอดเวลา ถ้าไม่ถือก็มีความสุข มันก็เบาสบาย เราอยากจะได้ความทุกข์หรือความสุข อยู่ที่เราต้องเลือกเอง เป็นหนึ่งยังคงรอแคปชั่นดีๆจากคุณผู้ชมอยู่นะคะ ส่งมาร่วมแบ่งปันกันเถอะค่ะ ที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address yokwat7@gmail.com ค่ะ
และของที่ระลึกน่ารักน่ารักจากทางรายการก็ยังคงรอทุกท่านเป็นเจ้าของอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ
และกลับมาพบกับคุณแม่ปรางรัตน์และเป็นหนึ่งได้ใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วละค่ะ พร้อมกับคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ